คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
ครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ วันนี้ผมกับอาจารย์รอบทิศก็ ยังบันทึกเทปกันสองคนนะครับ เนื่องจากว่าคุณต้าติดภารกิจกันอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องที่เราจะคุยในวันนี้นะฮะจริงๆก็เกี่ยวกับนักดนตรีอย่างผมกับคุณต้าเป็นหลักเลย เพราะว่า ก็เกี่ยวกับเรื่องเพลงนั่นเองนะครับ แต่คราวนี้เราจะมาเกี่ยวกับเรื่องผีด้วย นั่นก็คือเป็นเพลงผีบอก ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงผีบอก มาเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เรียกว่าถ้าในวงการเรื่องราวเกี่ยวกับผี เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจะต้องมีเรื่องเล่า หรือว่าเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเพลงมาประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกิดเรื่องว่าเพลงนี้แต่งจากผีหรือว่าผีโดนใจ หรือเพลงมีรูปแบบไหนที่มันเกี่ยวกับเพลงผีบอกอีกบ้าง ในอดีตมันเคยมีเพลงไหนที่เป็นแบบนี้บ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศนำข้อมูลมาสรุปให้พวกเราได้ฟังกันนะครับก็เชิญครับผม
ครับผมก็จริงๆเรื่องนี้ก็ <coughs> เกี่ยวกับนักดนตรีโดยตรงก็อาจจะต้องถามเอสว่าเอสเคยมีประสบการณ์พวก นี้หรือว่ามีใครที่เคยเล่าให้ฟังว่าเขาฝันหรือเขาอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ครับส่วนมากที่ผมเจอน่าจะเป็น เรื่องราวที่พูดถึง ความตายอะไรแบบนั้นมากกว่านะครับยังไม่เคยเจอคนที่เขียนเพลงเหล่านี้แล้ว รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจมาจากสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆเหล่านี้ยังไม่เคยเจอกับตัวเองเหมือนกันครับผมซึ่งเรื่องเล่ามันมียังไงบ้างครับที่เคยฟังกัน
คือจริงๆเพลงผีบอกเนี่ย มันก็มีหลายกรณี ถ้าเอาเป็นกรณี basic ทั่วไปก็อย่างเช่น บางทีนึกอะไรไม่ออกแล้วอยู่ดีๆเหมือนมีอะไรมาดลใจ อย่างบางคนแบบแต่งเพลงไม่ได้สักทีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีไปบนหรือไปขอ หรืออธิษฐานแล้วอยู่ดีมันก็ปิ๊งแวบขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีหรือบางคนก็ฝันว่าคนมาเล่นดนตรีให้ฟังก็มีหรืออย่างในเมืองนอกโดยเฉพาะ
ครับ
ทางสายร็อกก็จะมักจะมีเรื่องเกี่ยวกับการแบบแลกวิญญาณกับซาตานแล้วได้เพลงมาแล้วโด่งดังอะไรประมาณเนี้ยพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเคส รวมอยู่ในเพลงผีบอกทั้งสิ้นก็คือเป็นเพลงที่ เหมือนกับว่านักดนตรีคนนั้นไม่ได้แต่งด้วยตนเองแต่ได้อะไรมาจากความพิเศษบางอย่าง
อืม
ซึ่ง ไอ้พวกเคสพวกนี้ผมอาจจะไม่รู้ทั้งหมดเพราะว่าไม่ได้อยู่ในแวดวงนักดนตรีโดยตรงแต่ว่าเอามาคุยให้ฟังว่า มันมีความเป็นไปได้จริงไหมที่มีผีมาบอกเรื่องเพลงได้แล้วผีมันมาบอกได้ยังไงแล้วเพลงที่ผีมาบอก มันจะเพราะหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็คือต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดเป็นพวกผีที่เกี่ยวข้องกับดนตรีโดยตรงเนี่ยถ้าเป็นเทวดาก็ต้องเป็นพวกคนธรรพ์เพราะคนธรรพ์เนี่ยก็จะเป็นเทวดาที่ดูแลเกี่ยวกับ การบรรเลงดนตรีในสวรรค์
ครับ
โดยที่ เขาเรียกอะไรโดยที่หัวหน้าของคนธรรพ์ก็คือท้าวทัตตรสซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของจตุโลกบาล เพราะฉะนั้นคำว่าเพลงผีบอกเนี่ยมันจึงมีผีหลายเลเวลด้วยกันคืออาจจะเป็นผีระดับที่แบบเป็นคนธรรพ์ ชั้นสูงมานิมิตหรือมาเข้าฝันบอกก็มีหรืออาจจะเป็นผีจริงๆอย่างเป็นพวกสัมภเวสีหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่สมมุติว่าในอดีตชาติก็ในอดีตเขาอาจจะเป็นนักดนตรีที่เสียชีวิตไปแล้วก็ยังวนเวียนตกค้างหรือว่า อาจจะเป็นพวกประมาณว่าแต่งเพลงไปแล้วมันยังไม่จบแล้วตายไปก่อนหรืออะไรประมาณนี้ก็อยากจะ บอกให้กับคนที่ยังอยู่เพื่อเอาเพลงนี้ไปเผยแพร่ต่อไปอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายหลายเคสทีนี้บางคนก็จะบอกว่า แล้วถ้า สมมติว่าเทวดามาบอกเพลงมันจะไม่แบบเป็นเพลงไทยเดิมเหรอ
อืม
สมมติว่าเทวดา มาแล้วจะมาบอกเพลงล็อกให้เอสกับต้าเล่นได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เราก็ต้องนึกย้อนไปถึงเคสว่าเทวดาเนี่ยเขาแปลงได้ทุกอย่างเหมือนกับเวลาที่เขาแปลงมาหาเราเนี่ย เขาก็ไม่ได้มาในแบบชุดใส่ชฎาชุดไทยมาเวลาเขามาหาเราเขาก็มาในชุดแบบคนธรรมดาคือเทวดาเขาจะรู้ใจของคนที่เขาจะคุยด้วยหรืออะไรเงี้ยว่ามาแบบไหนแล้วคนจำได้คนรู้จักเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นลักษณะของดนตรีก็เหมือนกันพวกนี้คือ เขาเลยจากเครื่องดนตรีไปแล้วเพราะเครื่องดนตรีทุกอย่างมันยังมี limit อยู่ในเรื่องของธาตุที่จะต้องดีดสายจะต้องตีจะต้องอะไรแต่อันนี้คือมันเรื่องของจิตเพราะฉะนั้นพอจิตมันฟรีจากเครื่องดนตรีแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะ สร้างดนตรีอย่างอิสระได้หมดแล้วเขาก็จะดูความเหมาะสมว่าสมมุติว่าถ้าเขามาเข้าฝันเอสเขาก็คงไม่เอาดนตรีไทยเดิมมาให้เขาคงจะเอาเป็นเพลงร็อกมาให้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดเขาไปเข้าฝันนักร้องที่เป็นแจ๊สเขาก็อาจจะเอาทำนองแบบแจ๊สมาให้เพราะว่าเขาสามารถจะแปลงให้เกิดความเหมาะสมได้แล้วถามว่าดนตรีนั้น จะค่อนข้างมีความโดนใจคนได้มากกว่าปกติเพราะว่ามันผ่านเหมือนกับว่า เขารู้จังหวะของกรรมจังหวะของการให้ผลบางอย่างที่จะทำให้มันโดนใจคนจำนวนมากได้มากกว่าเพราะฉะนั้นมัน อาจจะไม่ได้เหมือนกันในหนังแบบอยู่ดีๆก็มีวิญญาณเดินมาแล้วมาเล่นเปียโนให้ดูขนาดนั้นแต่ลักษณะของเพลงผีบอกส่วนใหญ่มักจะเป็นลักษณะของการดลใจให้ปิ๊งไอเดียบางอย่างที่แบบ ไม่เคยคิดได้หรือว่ามันตันอยู่นานขึ้นมาหรือบางทีมาในฝันอย่างในฝันเนี่ยขนาดผมเองไม่ใช่นักดนตรีเนี่ย ผมเคยฝันว่ามีคนมาเล่นดนตรีให้ฟังประมาณ3-4 ครั้ง
อืม
แล้วก็เป็นเพลงที่เพราะเลยอ่ะแบบ ติดหูแบบว่าฟังเฮ้ยเพราะดีอะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้เป็นนักดนตรีตื่นมาก็ไม่รู้จะจดอะไรยังไงจะเขียนเป็นโน้ตอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเสียดายแล้วว่าเราไม่ได้บันทึกเอาไว้อย่างเงี้ยก็มีลักษณะแบบนั้นก็มีส่วนถ้าเกิดเป็นแบบที่ดู
ครับ
hardcore หน่อยอย่างเช่นการแลกวิญญาณกับซาตานเพื่อให้ได้มาเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนว่าคำว่าซาตานคือมันคงไม่มีเจ้านรกอะไรแบบอย่างนั้น แต่ว่าซาตานในลักษณะแบบนี้ก็คือมันก็เหมือนกับว่า มันเป็นความเชื่อของคนฝรั่งที่เขาเชื่อเรื่องเกี่ยวกับซาตานเพราะฉะนั้นเวลาผีมาเนี่ย จะเป็นผีหรือเทวดาเขาก็จะมาในรูปแบบให้เข้าใจง่ายว่าเป็นแบบนั้นจริงๆพวกนี้ก็คงจะเป็นสัมภเวสีหรืออาจจะเป็นเทวดาที่อยู่บริเวณใกล้ๆแบบนั้นก็มี แล้วก็มาให้เพลงไปแต่ถ้าเกิดลักษณะว่าพอให้ไปแล้วชีวิตตกต่ำหรือว่า เสียชีวิตหรืออะไรแบบพวกเพลงแบบที่แลกชีวิตพวกนี้ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นพวกสัมภเวสีหรืออะไรพวกนี้มากกว่า
ครับ
อาจจะเป็นนักดนตรีเก่าในอดีตหรือเป็นอะไรพวกนี้ พอแลกชีวิตก็เหมือนกับว่าเขามาสิงสู่หรือมาเกาะกินธาตุเพราะฉะนั้นเพลงมันอาจจะเหมือนกับคนได้รับการดลใจจากผีและผีนั้นก็เกาะธาตุเข้าไปด้วยทำให้แบบ ป่วยหรืออะไรสุดท้ายก็เสียชีวิตไปอาจจะไม่ใช่ลักษณะว่าแลกวิญญาณกับซาตานอะไรขนาดนั้น
ครับ
ก็มีได้หลายลักษณะเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่า อีกคำถามหนึ่งที่นักดนตรีอาจจะอยากรู้คือ วันนี้ฉันนึกเพลงไม่ออกแล้วฉันแต่งเพลงไม่ได้ฉันอยากได้เพลงที่แบบมันจะฮิตมันจะโดนเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยถามเราว่าเราสามารถจะไปขอแบบเหมือนขอหวยได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย ก็ต้องบอกว่า มันก็พอขอได้อยู่ ก็วิธีการนะก็คือวิธีการก็คือให้เราขอกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างเช่นเวลาอธิษฐานก็ อธิษฐานกับเหล่าคนธรรพ์และท้าวทัตตรสซึ่งเป็นคนที่เป็นเทวดาที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับดนตรีต่างๆอยู่โดยตรง
ครับ
แล้วก็ อธิษฐานว่าขอให้มาดลจิตดลใจให้มาสามารถจะแต่งเพลงที่เพราะเป็นเพลงที่ให้คนฟังแล้วจะลงใจเป็นประโยชน์กับคนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเมื่อเรามี เป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จมีรายได้แล้วเราก็จะแบ่งไปทำบุญทำกุศลให้เป็นประโยชน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อธิษฐานแบบนี้แล้วก็สวดมนต์ภาวนาน้อมบุญแผ่ให้กับท่านทุกวัน บางที พอจิตมันเริ่มเป็นสมาธิเนี่ยคือนักดนตรีบางคนจะแบบรู้สึกว่าเรื่องของสมาธิกับดนตรีมันคนละเรื่องกันเพราะเหมือนกับดนตรีมันต้องปล่อยใจให้เพลินไปเลยอะไรประมาณนี้แต่จริงๆเหมือนกับว่าพอจิตมันฟุ้งไปจนเต็มที่อ่ะกำลังมันหมดมันเลยคิดอะไรไม่ออกเพราะฉะนั้นบางทีการทำสมาธิการภาวนาเนี่ยจะเป็นตัวทำให้จิตมันรวมอีกครั้งหนึ่งพอมันรวมแล้วมันเริ่มมีกำลังคราวนี้จากกำลังตรงนั้นพอเราออกจากสมาธิที่เราสวดมนต์ที่เราอธิษฐานขอพรบ่อยๆเนี่ย มันจะมีกำลังในการที่อาจจะแบบเหมือนเราเล่นเกมแล้วเครื่องมันแฮงก์แล้วมันไปต่อไม่ได้อะแทนที่เราจะพยายามไปต่อเราก็ reset มันใหม่
ครับ
การทำสมาธิคือการ reset สมอง reset ระบบจิตทั้งหมดมันก็จะทำให้อาจจะแต่งเพลงหรือคิดแนวดนตรีหรือว่าคิดวิธีการแต่งใหม่ๆที่น่าสนใจหรือไพเราะหรือถ้าโชคดีมากๆอาจจะโชคดีว่ามีใครมาเข้าฝันบอกวิธีการหรือโน้ตอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแต่งเพลงใหม่ๆออกมาได้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
อืม ครับผมนะครับซึ่งจริงๆเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ผมก็เคยมีประสบการณ์เรื่องฝันเหมือนกันนะครับฝันว่า แต่งเพลงได้ในฝัน ซึ่งแต่ว่าส่วนมากจะเสียดายผมเป็นคนที่จำความฝันได้ไม่ละเอียด <laughs> ดังนั้นเวลาตื่นมาเนี่ยบางทีก็ลืมไปแล้วบางทีในฝันนี่บอกโหเพลงเนี้ยดังแน่นอนถ้าเกิดว่าได้เผยแพร่ออกไป หรือแบบมันมีความเพราะในแบบที่แบบเอ้ยตอนอยู่ในฝันมันใช่มากเลยอะแต่ว่าก็หลายๆครั้งก็ไม่สามารถที่จะ จำเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นหรือว่าจำเมโลดี้ของเพลงได้เนื้อหาของเพลงได้นะครับ ต้องรอให้คุณต้ามาอีกทีหนึ่งเพราะว่าคุณต้าก็มีเป็นอีกคนที่เขียนเพลงได้พิสดารเหมือนกันนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามันมีเพลงที่มาจากการ
อาจจะมีหรือเปล่า
ผีบอกหรือเปล่าเดี๋ยวรอเจ้าตัวมาเดี๋ยวเราค่อยขุดเรื่องนี้มาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม GHOST GURU นะครับทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณกับเทปใหม่ๆก็ทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็วันเสาร์ 3 ทุ่ม อาจารย์รอบทิศจะมีการไลฟ์สดคุยกัน live streaming คุยกันสดๆที่แฟนเพจนะครับ GHOST GURU ก็ไปติดตามกันได้พูดคุยกันสดๆได้เลยนะครับถามตอบโต้ตอบกันได้เลยรวมทั้งใครที่พลาดหรือว่าไม่ สะดวกในการดูใน Facebook นะครับไปดูใน YouTube ก็เป็นการ rerun อีกครั้งหนึ่งในวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณที่ช่อง YouTube GHOST GURU เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับดูรายการ GHOST GURU แล้วทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือ Facebook นะครับกดติดตามกด Subscribe กด Follow กด กระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับทุกวันศุกร์นะครับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณไม่กลัวผีวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ